หลุด
เอาเข้าตั้งอ่ะใครไม่ใครที่ตอนนี้
เข้าใหม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เข้าใหม่แล้วนะครับ
E A G G A G A มองนะ I C มองมอง C R
ดังครับ เข้าได้ยังครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก้ คุณนะครับเดี๋ยว
ท่านผู้ชมเขาขี้เกียจรับชมนะ เฮ้ย
บอกมา
เปิดเพลงมั่งดีกว่า เฮ้ยแม่งเพลงนี้ไม่เคยฟัง ดังอย่าลืมนะกูมีเวลาถ่ายสิบนาที
ไอ้คนซันแบ็กมันชื่ออะไรนะคนซันแบ็กอ่ะ
S A N D B A G ไอ้ B S C K หรือเปล่าไม่ผมไม่มั่นใจ
นะมันซันอะไรนะ
B A G มั่งละมันจะเป็นมันแปลว่ากระเป๋าสายไม่แน่เว้ย
ซันแบ็ก S A อะไรนะ
S A N D S A N D B S C K ละมั้ง
ซันแบ็กซันแบ็กซันแบ็กเออเจอแล้ว
แซนครับแซน hangover hangover ให้มึงพูดอย่างนี้เขาก็รู้เด็
ใช่ค่ายทหารแล้ว
กูถ่ายอยู่นะ กูถ่ายอยู่มึงพูดอย่างนี้มึงก็เขาก็รู้เลยว่ามึง ประจานการแฮกครับแป๊บนึงครับเช็คเสียงก่อนครับ
ผมปิดแค่ผมผมปิดอาจูตอนนี้นะครับ
แต่ผมอัดอยู่ครับ
ไอ้สักไม่จะไปตอนนี้
<laughs> ขี้เกียจตัดต่ออ่ะตัดต่อไม่เป็น
เออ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 ช่างเถอะ โอเคครับกลับมาอีกแล้วครับเมื่อกี้มีข้อผิดพลาดอะไรนิดหน่อย
ได้ข่าวว่ามึงแฮก
ไม่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ทันแล้วมาดูแนวผมได้ครับ Fox Tail Gamer ที วี